ยิปปีไทย
ใช่หนูรู้ ไม่ ไม่ได้แบบนี้ใช่เหรอ ไม่ ไม่ ใจ ใจหรือเปล่า แล้วก็อะไรนะเออจาก
โอ้ขอเจ้าน้อย
อ๋อจากไหนอ่ะดวงใจให้เธอเป็นนานให้เธอจะกลายเป็น
เออ
แต่
สาว
เป็น
ใจ
เธอ
เกิดรักกัน
ยอมขันหมาก
เฮ้ยแกเฮ้ยเขาแก่ได้นะ
เห็นไหมฉันบอกแล้วคุณแกะไอ้ตรงเลยแกะมานานมากแล้วมันรู้สึกแบบวันนี้ไม่ได้ทันทีทางไม่ได้แม่อยู่ที่อเมซอนคนได้อ่ะ
เออ
แต่มันไม่ได้ได้ทุกคำนะทุกคนใช่เดี๋ยวหนูจะไปเต้นกับพี่เบิร์ดนะทุกคนฝากด้วยนะคะไม่มีปัญหาอนุญาตแค่บอก เฮ้ยพี่แม่ขอโทษ บอกว่าไม่มีปัญหาอนุญาตกราบขอบพระคุณค่ะทุกคน โอ้หนูลืมอ่ะวันนี้หนูเต้นมาไหนบ้างเต้นอย่างงี้ที่ไม่ที่ปีไผ่
ไม่เป็นไร
งั้นต้องนี้ก่อน อ๋อ เห็นไหมผมมันเป๊ะอยู่แล้วทุกคน พี่ยศมาน้องเฟิร์นเหรอคะ
วันนี้มาหาน้องเฟิร์นครับพี่ยศ ปกติ
วันนี้พี่ยศมาค่ะ
ปกติพี่ยศไม่เล่นลิเกแล้วในเรื่องอ่ะ
ใช่
เราเล่นเฉพาะงานใหญ่จริงเท่านั้น
วันนี้ก็คือแบบว่า อันนี้ก็คือสำคัญสุดๆเพราะว่าเหมือนตุ๊กตาทั้งคู่ขอบคุณค่ะ คุณช่วยด้วยคุณช่วยด้วยช่วยหนูที
โอ้โหรางวัลดูเดือดมาก แล้วปอยถามว่าทำไมเบิร์ดเดย์ไม่ไลฟ์สด
บรรเลงไปนานพอสมควรครับเกือบชั่วโมงครับ
คืออยากนั่งอยู่อยู่เงียบๆอ่ะ
ผ่านห้าสิบห้านาทีไปเลย
ปอยถามว่าทำไมเบิร์ดเดย์ไม่ไลฟ์สดใช่ไหม
ใช่บอกว่าพี่เบิร์ดทำไมไม่ไลฟ์
บอกอยาก อยากนั่งปล่อยใจอยู่เฉยๆอ่ะ
หนูก็เลยบอกว่า
อีกหนึ่งเพลงครับ
มาคณะนี้ไม่ได้นะทำแบบนี้ไม่ได้ไม่โอเค
ลิเกออนไลน์จบจากเพลงนี้เราจะเริ่มโชว์ทันทีครับ
แบบว่าไม่ผ่านเลยคณะนี้เขาไลฟ์สดกันทุกคน ก็ถามเนอะน่าดูทำไมพี่เบิร์ดพี่เบิร์ดไม่ไลฟ์เหรอวะขึ้นมาตรงนี้เออเขาไม่ไลฟ์งงมาก ปอยหลบไปอย่าปอยข้างใช่ฉันรู้สึกฉันมี energy
ถ้าพี่ไลฟ์พี่จะแต่งหน้าไม่เสร็จ
จริงเหรอ
อืมเงินมัวมัวจะอ่าน
ใช่ปะ
โดนด่า
พวกหนูนั่นแหละก็เลยโดนด่ากันบ่อยเพราะว่าแต่งตัวไม่เสร็จกันไลฟ์สดอย่างเดียว พี่เบิร์ดมาแนวปล่อยใจเหรอใช่ไลฟ์สดเอ่อแอปฟ้านะคะทุกคนแอปฟ้านะคะชื่อว่าแบงค์สอนนะคะไปชมได้ที่แอปฟ้าแบตก็จะหมดเลิศ เอเซเซฟนะจ๊ะเฮ อยู่กับปอยใครเงียบ อ่ะเขาถามอยู่กับปอยใครเงียบ
ฮะ อยู่กับปอยใครเงียบผมสิ ผมนี่ต้องเงียบ
ไม่มีใครคุยด้วย
คนนี้ คนนี้พลังงานไม่เคยหมดไม่เคยลง
ใช่เราแบบมีความสุขเราแบบว่า พลังความสุขมันเอ่อล้นจนเราต้องแสดงแบบนี้
ตอนนี้ทีมบ้านไม้หอมมาวิดีโอมาหาพี่ทุกห้านาที
โอ้ยมากเลยอ่ะขอโทษจริงๆทุกคนจริงๆแล้วพี่เบิร์ดเขาต้องไปแบบมี
เอาติง
outing ของบ้านไม้หอม
แล้วก็ตามเพื่อนสายนก็แบบว่ารีบมาเร็วกูด่าสู้ใครไม่ได้เลย
แต่สรุปก็คือไม่
<laughs> พอดีเพื่อนอยู่นี่หมดกูด่าบอกมึงรีบกลับมามึงรีบมาเลยกูโดนกัดจะบ่าแล้ว
ใช่เขาบอกว่าพี่เบิร์ดมารับเชิญเหรอใช่ค่ะพี่เบิร์ดมารับเชิญ เลยอยากจะชวนพวกเราได้
เบิร์ดเดย์ไม่ได้มารับเชิญครับเบิร์ดเดย์มารับใช้ครับวันนี้
ใช่ค่ะ แล้วเขาบอกว่าพี่เห็นบอกแล้วว่าให้แดนเซอร์เที่ยวแล้วก็ได้แดนเซอร์ มันก็นั่งกินท่ากันอยู่น่ะ และเธอว่ามันจะดีไหม energy ล้นมากถูกต้อง
เต้นไงอ่ะ จำท่าไม่ได้อ่ะ
อะไรวะ ได้แค่นี้แหละอ่ะ
เคยเต้นอยู่
คือพอตอนแรกเคียวมองว่าทำไมแบบท่าพี่เบิร์ดเยอะมากเลยแต่พอแบบพอมันได้แล้วอะมันก็คือแบบมันก็ไปของมันเลย
อืม ก็ได้เออใช่
ไปเลย แล้วพี่แต่คนบอกเพลงอะติดหู
อืม
ดีเลิศสแมนเต็ด
พรุ่งนี้ไปโปรโมทไมค์ทองคำที่เวิร์คพอยต์
อ๋อ
โปรโมทเวิร์คพอยต์กับเอ่อของไลน์ไลอันอ่ะสองอัน
สวัสดีค่ะ บอกว่าคนหล่อ
ถ้าเธอทำอ่ะ
หึ
contact โปรโมทเยอะแยะไปหมดเลย ถ้าเธอทำอ่ะ contact โปรโมทเยอะแยะหมดเลย เตรียมเลยอ่ะ
ยัง แต่ว่ารอก่อนนะทุกคน
เนี่ยไม่มี list เพลงเธออยู่ในนี้ฉันฟังอยู่ว่าทำไมไม่มีเพลงปอย
รอก่อน รอก่อนนะ
ซี อีโอ ก็ต้องมาหนึ่ง
สวัสดีค่ะ ใช่